ครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับอยู่ที่วัดบางกะพ้อมนะฮะวันนี้ ก็ก่อนอื่นก็ขอทักทายนะครับ พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ก็เช่นเคยนะครับวันนี้ก็พากันมาอยู่ที่ วัดบางกะพ้อมนะฮะก็ตามรถหนังมานะครับวันนี้ ก็ได้ข่าวว่า วันเพ็ญเฮอริเทจ ก็มาทำการเสนอฉายอยู่ที่ วัดบางกะพ้อม เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูกันเลยเราต้องเดินกันไปนิดนึงนะครับ ครับแล้วก็มาถึงแล้ว โอ้ ไม่ใช่มาธรรมดาครับงานนี้นะครับ สองจอด้วยกันนะครับวันนี้ ก็คือจะขนานกันสองจอ ซึ่งมีทรัพย์เจริญนะฮะ อยู่ด้านนอกนี่เลยนะครับ ทรัพย์เจริญ ส่วนวันเพ็ญเฮอริเทจก็อยู่ด้านใน วันนี้ก็ลงด้วยกันชุด24ดอก นะครับ เดี๋ยวเราก็จะพากันไปดู ใกล้ๆนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาสักประมาณ ใกล้ๆจะ4 โมงเย็นละแต่แดดยังร้อนอยู่ นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆ ครับก็เดินมาถึงก็ เครื่องปั่นไฟก็สตาร์ทพอดีนะครับจะเริ่มทำการทดสอบ ระบบเสียงก่อนนี้ก็ระบบ สร้างกระแสนะครับก็เป็นน้องพัดนะครับน้องพัด power นะครับ150 กิโลนะครับวันนี้ ก็วันนี้วันเพ็ญก็มาด้วยการชุด24ดอกนะครับนะ ก็ฮอนก็1โหล แหลม8กล่องวันนี้ ก็เช่นเคยนะครับก็ power ก็จะเป็นHeritage Audio ตัวนี้ 12K ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัว ท็อปล่าสุด วันเพ็ญเฮอริเทจ นะครับลำโพง SA 24 นิ้วนะครับ เห็นไหมครับSA 24 นิ้ว ตัวนี้ก็ถือว่า แรงพอสมควร นะครับ ฮอนก็เป็น SA นะครับ ตอนนี้ก็เครื่องปั่นไฟก็ สตาร์ทติดมาแล้วทั้งสองจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันเพ็ญเฮอริเทจหรือก็ ทรัพย์เจริญอินเตอร์นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นของสุมิตรพาวเวอร์นะครับการไฟฟ้า ตอนนี้ทรัพย์เจริญก็ เปิดเสียงแล้วทดลองแล้วนะครับ ทรัพย์เจริญเวอร์เชด ฮอนก็จะเป็นของ Nexon นะครับNexon คอสั้นนะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวมาดูระบบเสียง power ว่าใช้ power ของรุ่นไหน นะครับ ก็จะเป็นตัวของ 8,000 นะครับตัวนี้ 8,000 ครับตัวนี้ก็ กำลังเทสระบบเสียงครับช่วงนี้ ทรัพย์เจริญ เวอร์เชด ครับส่วนจอวันเพ็ญก็เริ่มทดลองเสียงเหมือนกันครับ
Baila conmigo.
ดีเจ ผู้กัน อินเตอร์